Come on หนังมา หนังมาหรือ Movie Dogs มันเหลือเกินวะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับผม For of Fun
Today Ranking
Ranking อ่า
สันนิบาตแดกปากหรืออย่างไร
วันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่
ที่ทุกคนเนี่ยได้เรียกร้องกันเข้ามาและเราเนี่ยต้องจัดให้อีกตามเคยเลยคุณมอส
กับสิบอันดับตัวละครที่เก่งที่สุดในซีรีส์คาเมนไรเดอร์คาบุโตะครับคุณแจ็คครับอ่ะจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าไป
อันดับที่สิบดาร์คคาบูโตะนั่นเองคุณมอส
ผมบอกเลยว่าดาร์คคาบุโตะเนี่ยมันก๊อปปี้พี่เทพเทนโดว่ะแต่ว่ามันก๊อปปี้ได้แค่ร่างกับเสื้อผ้าแล้วก็เข็มขัดเขาเรียกว่าจอมปลอม
โอ้โห แต่ว่าฝีมือนี่ไม่ได้เรื่องเลย
จะมาเหนือกว่าพี่เทพเทนโดเนี่ยยังเร็วไปหมื่นปี
โอ้โหเขาพูดไว้อย่างนี้
เขาเคยชนะพี่เทพแต่ว่าพี่เทพตอนนั้นเนี่ยเขาแค่อ่อนให้
อ๋อมันเป็นแผนของพี่เทพเขา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็แพ้หมดแพ้ทั้งพี่เทพแล้วก็แพ้ทั้งเกลรัตเวิร์มโดยกระทืบยับเลย
โอ้โห
แล้วก็โดนจับไปทดลองด้วย
แม่เจ้า
ก็ถือว่าเป็นตัวที่รันทดพอตัวเหมือนกันครับ
อันดับที่เก้าพันช์ฮอปเปอร์
คนสวมใส่ก็คือเซนจูเรน
ขายเงยาประชุน
เขาเนี่ยเป็นเด็กข้างไข่ของยากุรุมะโซ
อ่า
ซึ่งคางเงยามะชุนเนี่ยเหมือนจะเก่งนะแต่ก็ไม่เก่ง
คือได้เดอะบีมาก็กากช่วงนั้น
แล้วก็โดนปล้นไปด้วย
ได้
ส่วนเขาได้พันฮอปเปอร์มาเนี่ยก็พ่ายแพ้โดนเฮ้ยเอ้ย
เอ้ยสุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปอยู่ข้างข่ายของคิกฮอปเปอร์เหมือนเดิม
แล้วก็สุดท้ายนั่นแหละเป็นเวิร์มแล้วก็ตาย
อันดับที่แปดคาเมนไรเดอร์เดอะบีฮะสวมใส่แบบหลายคนด้วยกัน
ซึ่งคนแรกเนี่ยก็คือยากุรุมะโซ
เออ
และคนที่สองคือเซนจูเรน
คายเงยาวชุน
แถมคากามิเนี่ยก็ไปใส่ด้วย
โอ้โห
ซึ่งใส่หลายคนมากแต่ว่าก็กลากแม่งทุกคน
มันไม่มีใครสามารถดึงประสิทธิภาพเดอะบีมาได้ไง
นอกจากคุณมิชิมะเนี่ยเขาเก่งมาก
โอ้ เออ
พอเขาต่อสู้เนี่ยเขาต้องมีเสียงแบบนี้
ยังไง
เฮ้ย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 หมดราศีเลยนั่นแหละครับสุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีใครเอาเพราะว่ามันเป็นกะหรี่
โอเคเขาเรียกว่าโดนไปหลายคนจัดอันดับที่เจ็ดคาเมนไรเดอร์ซาซอนนั่นเอง
คุณชายจากบ้านหรูหราแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ติดหรูมากเกินไปไง
อ่า เขาเนี่ยจะมาเทียบชั้นของพิเทพเทนโดเลยก็ว่าได้
เขาเนี่ยใกล้กำจัดเวิร์มไปทั่วขนาดหน่วยเซกเนี่ยคือต้องยืมมือซาวซ้อนเนี่ยเพื่อไปกำจัดเวิร์มด้วยซ้ำไปเขาเนี่ยอยู่ไปทั่วใครพูดนิดพูดหน่อยคอยตามหมดเขาเนี่ยมีวิชาการต่อสู้รูปแบบที่หลากหลายเก่งแม่งทุกอย่างเขาเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมากรู้ทุกเรื่องยกเว้นแต่เรื่องตัวเอง
อ่า เพราะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครกันแน่
แล้วสุดท้ายเนี่ยเพิ่งมารู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นเวิร์มอ่ะ
โอ้โหแม่เจ้า
แล้วไม่มีใครบอกด้วย
เออ
สุดท้ายเนี่ยเขาก็โดนเอาดาบเนี่ยฟาดไป
โอ้โห
ตายว่ะแล้วตายไปเลยอ่ะ
อันดับที่หก คาเมนไรเดอร์คิกฮอปเปอร์
แปลงร่างโดยยาคุรุมะโซผมบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยอกหักจากเดอะบีมาแล้วก็มาสวมใส่คิกฮอปเปอร์ไม่รู้มันเอามาจากไหน
โอ้โห เขาบอกว่าเขาเนี่ยมาจากขุมนรก
ซึ่งเขาได้ทำบาปทำกรรมมาเยอะมากแล้วเขาขึ้นมาเนี่ยเขาท้าสู้กับคาบุโตะเลยแต่คาบุโตะเนี่ยไม่อยากยุ่งด้วยเพราะว่าไอ้นี่มันน่าจะร้าย
อ่ะ สติมันเลอะเลือนไปแล้ว
ไม่ให้ราคาแต่ว่าความเก่งกาจของเขาเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนที่รักพวกพ้องมากๆรักเซนจูเรนมาก
เพราะว่าเขาเป็นลูกน้องเก่าไง
ใช่
ก็เลยให้ความช่วยเหลือเป็นพิเศษ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเนี่ยจะทำอะไรไม่รู้บ้าๆบอๆทำร้ายตัวเองชอบความเจ็บปวด
เออ จะได้เรียนรู้ก้าวข้ามความแข็งแกร่งเขาบอกมาอย่างนี้
ใช่แล้วเขาเนี่ยก็เสพยาด้วยก็เลยไม่เจ็บปวดเท่าไหร่แล้วสุดท้ายเนี่ยก็หลอนแล้วก็ฆ่าลูกน้องตายเอาศพลูกน้องเนี่ยมานอนตายคาข้างอกของเขา
อันดับที่ห้าคาเมนไรเดอร์กาแท็กนั่นเอง
ผมบอกเลยว่าคากามิอาราตะเนี่ยเป็นคนแรกและคนเดียวเนี่ยที่สามารถจับกาแท็กได้และเขาเนี่ยก็สามารถใช้กาแท็กได้มีประสิทธิภาพมากๆเลย
เขาบอกว่ากาแท็กเนี่ยเป็น Sector ที่แข็งแกร่งที่สุด
ซึ่งเขาเนี่ยเอาไปลองเนี่ยกำจัดหมดเลยทั้งเวิร์ม เนทีฟจับปี้หมด
ไม่เกี่ยวอะไรแข็งแกร่งเลย
กาแท็กเนี่ยเขาเรียกว่า Sector ระดับสูงหรือว่า Sector ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของ Sector ตัวนี้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเลยเขาเนี่ยไปอาบน้ำว่านมาน้ำว่านหางจระเข้
นึกว่าจะเล่นว่านธนกฤษ
เขาสามารถชนะเวิร์มหลายตัวมากแต่สุดท้ายเนี่ยโดนคลาสสิกเวิร์มเนี่ยในร่างคนเนี่ยเตะตาย
โอ้เตะตายเลย
เตะนอนอยู่นั่นแหละแล้วแต่ตอนหลังเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องต่อสู้กับคาบุโตะเลยและเขาเนี่ยก็เป็นฝ่ายชนะด้วยว่ะแม่เจ้าคาบุโตะนี่แพ้และเนรนาถซึ่งชัยชนะของเขาเนี่ยเขาได้สูตร นี่แหละชัยชนะอย่างสมบูรณ์แบบ
โดยการจ้างหน่วยชาโดว์มายิง
<laughs> เขาเรียกว่าจังหวะดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
อันดับที่สี่อูกะเวิร์มหรือว่าคุณมามิยะนั่นเอง
ผมบอกเลยว่ามามิยะเนี่ยเป็นเวิร์มที่ค่อนข้างที่จะสุดขุมนุ่มลึก
ดูจากลักษณะหน้าตาของเวิร์มแล้วเนี่ยเป็นคนที่ว่องไวมาก
ซึ่งไรเดอร์ทั่วไปเนี่ยไม่สามารถตามความเร็วของเขาได้
ซึ่งเดรกเนี่ยโหยโดนแบบเจียนตายมานักต่อนักแล้ว
ใครๆก็โดนยับเพราะมันแกร่งแกร่งพอตัวสุดท้ายเนี่ยเขาก็โดนกำจัดไป
ใช่ แม่อันนานจริงอันดับที่สามเกรัสเวิร์มหรือคุณมิชิมะนั่นเอง
ผมบอกเลยว่าคุณมิชิมะเนี่ยเขาเนี่ยเป็น native ที่แข็งแกร่งที่สุดแต่เขาเนี่ยแฝงตัวอยู่ในองค์กรเนี่ยนานนับพันปีแล้ว
คราวนี้เขาเรียกว่าหนอนบ่อนไส้
ซึ่งเขาเนี่ยเปิดเผยมาตอนหลังว่าเขาเนี่ยใช้เดอะบีเนี่ยก็แกร่งพอตัว
เออโอ้โห
แต่เขาเนี่ยไม่ใช้พลังของเดอะบีว่ะไม่ใช้พลังของไรเดอร์เขาใช้เนี่ยพลังของ native
โอ้โห
ซึ่ง native ของเขาเนี่ยทำการกระทืบดาร์คคาบุโตะเนี่ยจนเจียนตายมาแล้ว
ใช่
คือสู้ไม่ได้เลยแล้วก็กระทืบกาแท็ก
โอ้โห
จนกาแท็กเนี่ยกลับร่างเป็นมนุษย์เนี่ยคือจะตายแล้ว
แย่แล้ว
คือจะเอาตีไปขยี้แต่ว่าพี่เทพมาว่ะก็เลยต้องต่อสู้พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยก็ชนะพี่เทพอีกจนคาบุโตะและกาแท็กเนี่ยคือต้องรุมกัน
โอ้โห อ่า
พอรุมกันเสร็จปุ๊บเนี่ยแม่งไอหมาหมู่ไอชิบหายแล้วกูต้องแพ้ดิแล้วก็พ่ายแพ้ไประเบิดตายตรงนั้นแหละ
อ่า ตายเฮียตาย อันดับที่สองคลาสสิกเวิร์มนั่นเอง
ชายปริศนาที่เดินมากับหญิงสาวทั้งสี่คน
โอ้โหแม่เจ้า
ก็เตะกาแท็กว่ะเป็นร่างมนุษย์ที่แข็งแกร่งพอตัวเนี่ยเขาได้วัดกับพี่เทพแล้วค่อนข้างที่จะเก่งพอตัวเหมือนกัน
ยังไงอ่ะ
ขนาดไฮเปอร์เนี่ยยังเอาชนะเขาไม่ได้เพราะเขาเนี่ยสามารถหยุดเวลาได้
โอ้โห หยุดยังไง
เฮ้ยจับ <laughs> แต่ว่าพลังของเขาเนี่ยยังไม่หยุดเพียงเท่านี้
ยังไงอีก
เขาสามารถเปลี่ยนร่างได้ถึงสามร่างด้วยกัน
โอ้โห
ร่างแรกก็เก่งแล้ว
เออ
ร่างสองนี่เก่งเข้าไปใหญ่ร่างสามนี่โดนยิงตาย
โอ้โหแล้วมันเก่งยังไง
ซึ่งเขาเนี่ยโดนโจมตีพร้อมกันว่ะด้วยคำพูดของพี่เทพเนี่ยเขาเลยอ่อนแอลง
แล้วก็สูญพันธุ์ไปในที่สุดมาอันดับที่หนึ่ง ไม่ต้องลุ้นกันเลยกับคาเมนไรเดอร์คาบูโตะนั่นเอง
ซึ่งคาเมนไรเดอร์คาบุโตะเนี่ยผมบอกเลยว่าพี่เทพเทนโดเนี่ยเขาได้รับฉายานี้เพราะว่าเขาเนี่ยเทพตลอดเทพทุกตอน
คือไม่ว่าจะยังไงเนี่ยเขามีเหตุผลรองรับมาตลอด
เขาเนี่ยรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง
เออ เรื่องตัวเองก็รู้ถ้าไม่รู้เนี่ยเขาจะเก่งได้ยังไงอ่ะ
ขนาดคลาสสิกเวิร์มเนี่ยหยุดเวลาเนี่ย
เออ
เขายังกลับมาชนะได้แม่เจ้าคำพูดเขาเนี่ยเหมือนเวอร์วังว่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
เออ เขาทำได้ทั้งหมด
แล้วก็ไล่ตบเซกเตอร์แต่ละคนเนี่ยเพราะว่าไม่อยากให้มาจีบน้องสาวเขาเพราะเขาเนี่ยจะกินเอง
โอเค ซึ่งคราวนี้เป็นพี่เลี้ยง
ขนาดร่างคาบุโตะในอนาคตเนี่ยยังมาหาซึ่งเขาได้ไฮเปอร์คาบุโตะเนี่ยอย่างง่ายดายซึ่งมันอยู่ในมือฉันตั้งนานแล้วล่ะสู้กับใครก็ชนะหมดคลาสสิกเวิร์ที่ว่าเก่งเนี่ยก็แพ้เขาขนาดกระโดดตึกลงมาเนี่ยไม่ตายนะ
เอ่อ ร่างมนุษย์เลยนะ
ไม่ตายอ่ะ
โอ้โห
หอคอยตรงนั้นก็มาสักเท่าไหร่นะ
สิบล้านเมตร
โหสิบล้านเมตรไอ้เหี้ยดาวอังคารหรือเปล่าไอ้เหี้ยไม่ใช่ซึ่งพี่เทพเทนโดเนี่ยเขาเป็นคนที่พูดเก่งมาก
ยังไง
พูดตรงทุกเรื่องเขาเรียกว่าคำพูดศักดิ์สิทธิ์พูดปุ๊บเนี่ยเป็นหมดคือใครจะไปขอหวยเนี่ยไปขอเขาได้ <laughs> ก็ขอจบกับเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับสิบอันดับตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในซีรีส์คาเมนไรเดอร์คาบุโตะที่เรามาฝากกันในวันนี้เป็นยังไงครับผมไอหมาจัด
หลายคนก็อาจจะเต็มอิ่มและสนุกสนานนะฮะแล้วก็อวยพี่เทพอย่างเต็มที่เลยถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เราด้วย
ครับผม
และถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมฮะไปคอมเมนต์ด่าคุณมอสกันได้ว่าหนังหมาบ้างเด็กแค้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไรฮะ
Facebook Fanpage โฟร์ ฟัน Studio ของเรานั่นเองนะครับผม
สตูดิโอที่อะไรบินไปแล้ว
โอเค
ครับครับเขาจะไม่ครับวันนี้เนี่ยก็ไม่มีฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ Come on หนังมา หนังมา หรือ movie dog มันเหลือเกินวะ หนังมา หนังมา หรือ movie dog โอ้ย